มาดูการคัดเลือกบอร์ดธนาคารแห่งประเทศไทยกันบ้างผู้ชมครับประธานบอร์ดนะฮะล่าสุดเนี่ยทางคณะกรรมการคัดเลือกได้ประชุมกันตั้งแต่ช่วง 10 โมงเช้าที่ผ่านมาแล้วในขณะที่ด้านนอกก็มีหลายกลุ่มมายื่นคัดค้านนะครับคณะกรรมการคัดเลือกผู้ดำรงตำแหน่งประธานและคณะกรรมการในการคัดเลือกประธานบอร์ดธนาคารแห่งประเทศไทยเริ่มประชุมกันตั้งแต่ช่วง 10 โมงที่ผ่านมาเพื่อคัดเลือกนะบุคคลที่ คนที่จะเข้ามาดำรงตำแหน่งประธานบอร์ดธนาคารแห่งประเทศไทยหลังจากที่เลื่อนมาตั้งแต่วันที่ 4 พฤศจิกายนมาเป็นวันนี้นะครับก่อนการประชุมก็มีตัวแทนคณะศิษยานุศิษย์ที่น้อมนำธรรมขององค์หลวงตามหาบัวญาณสัมปันโนมายื่นหนังสือคัดค้านการเสนอชื่อนายกิติรัตน์ ณ ระนองขึ้นทูลเกล้าแต่งตั้งเป็นประธานบอร์ดธนาคารแห่งประเทศไทยรวมถึงตำแหน่งอื่นๆด้วยเพราะว่ามีความใกล้ชิดฝ่ายการเมืองรวมถึงมีเจตนาครอบงำธนาคารแห่งประเทศไทยครับ
จากนั้นยังมีอีกหลายเครือข่ายไม่ว่าจะเป็นคปท.สปปส.และกองทัพธรรมนะคะนำรายชื่อประชาชนที่ร่วมคัดค้านจำนวน 51,980 รายชื่อมายื่นถึงคณะกรรมการคัดเลือกแล้วยังบอกว่าบุคคลที่จะไปนั่งในตำแหน่งนั้นเนี่ยจะต้องมือสะอาดไม่มีประวัติด่างพร้อยและไม่ควรมีความเกี่ยวข้องกับกลุ่มธุรกิจและฝ่ายการเมืองอีกทั้งยังเรียกร้องให้นายสถิตลิ่มพงษ์พันธ์ซึ่งเป็นประธานนะคะลาออกจากประธานคณะกรรมการการคัดเลือกเนื่องจากว่าเคยถูกศาลฎีกาสั่งให้ร่วมชดใช้ความเสียหายแก่รัฐมูลค่า 6.6 หมื่นล้านบาทในกรณีแก้สัมปทานให้กับ AIS ปี 54 ถ้าเกิดว่าไม่ได้รับการตอบรับทางกลุ่มเนี่ยบอกว่าจะหาทางยื่นเรื่องให้กับศาลรัฐธรรมนูญต่อไปค่ะ
สำหรับผู้ที่ได้รับการเสนอชื่อให้ดำรงตำแหน่งประธานบอร์ดแบงก์ชาติในครั้งนี้นะครับก็มีนายกิตติรัตน์ ณ ระนองนะฮะเสนอชื่อโดยกระทรวงการคลังนะครับส่วนอีก2ชื่อก็คือนายกุลิศสมบัติสิริและนายสุรพลนิติไกรพจน์ถูกเสนอชื่อโดยแบงก์ชาติครับ